อักษรต่ำ นออะนะ นะงอนัง นังเอกนั่ง นังโทนัง นัง นั่ง นัง วออาวา วายอวาย วายเอกวาย วายโทวาย วาย ว่าย วาย ทออาทา ทาวอทาว ทาวเอกท้าว ท้าวโทเท้า ท้าว ท่าว ท้าว รออิริ รินอริน รินเอกริน รินโทริน ริน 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 ซออึซึ ซึงอซึง ซึงเอกซึ่ง ซึงโทซึ้ง ซึง ซึ่ง ซึ้ง ชออือชือ ชือนอชืน ชืนเอกชื่น ชืนโทชื้น ชืน ชื่น ชื้น งออุงุ งุมองุม งุมเอกงุ่ม งุมโทงุ้ม งุม งุ่ม งุ้ม